สวัสดีทุกคน พร้อมหรือยังที่จะมาเรียนรู้และสนุกไปด้วยกัน วันนี้เราจะมาเริ่มต้นจากสิ่งง่ายๆ แต่สำคัญมาก นั่นก็คือ การแนะนำตัวเองเป็นภาษาอังกฤษ นี่คือก้าวแรกของการสร้างมิตรภาพ พูดคุย และบอกให้โลกรู้ว่า ฉันคือใคร ไม่ต้องกังวลเรื่องความเป๊ะ ขอแค่กล้าและเป็นตัวของตัวเอง พูดด้วยรอยยิ้ม และพูดจากหัวใจของเราเอง เราจะเริ่มตั้งแต่พื้นฐาน เช่น ชื่อ อายุ บ้านเกิด ไปจนถึงสิ่งที่ชอบและความฝัน แค่ก้าวเล็กๆ นี้ จะทำให้เราพูดภาษาอังกฤษได้มั่นใจมากขึ้น
Hello everyone, my name is Chalisa Kanjanaporn, but you can just call me Lisa. I am twelve years old and I'm currently a sixth grade student at a school here in Bangkok, Thailand. I'm really happy and a little bit nervous to stand here and introduce myself to all of you. สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน หนูชื่อ ชลิสา กาญจนพร แต่เพื่อนๆเรียกสั้นๆว่าลิซ่าก็ได้ค่ะ หนูอายุ สิบสอง ปี กำลังเรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ที่โรงเรียนรัฐบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพ หนูรู้สึกดีใจและก็ตื่นเต้นเล็กน้อย ที่ได้มายืนพูดแนะนำตัวกับทุกคนในวันนี้ I was born in Chiang Mai, a beautiful city with cool weather and tall mountains. But when I was seven, my family moved to Bangkok because of my dad's job. At first, I missed the peaceful life in Chiang Mai, but now I've grown to love Bangkok too. It's a busy city, full of color, delicious food, and amazing places to explore. หนูเกิดที่จังหวัดเชียงใหม่ แต่ย้ายมาอยู่กรุงเทพตอนอายุ เจ็ด ขวบ เพราะคุณพ่อได้งานใหม่ หนูอยู่ที่นี่มาเกือบ ห้า ปีแล้ว ถึงบางครั้งจะคิดถึงภูเขา และอากาศเย็นๆของเชียงใหม่ แต่หนูก็เริ่มชอบกรุงเทพ เพราะเมืองนี้มีสีสันและเต็มไปด้วยสถานที่น่าสนใจค่ะ
There are four people in my family: my dad, my mom, my little brother, and me. My dad is an engineer, and my mom is a nurse. I admire them both because they work hard and help people in different ways. My little brother is six years old. He just started school, and he always asks me to help him with his homework. Sometimes it's fun, and sometimes, well, it's a lot of work.
ในครอบครัวของหนูมีสี่คน คือคุณพ่อ คุณแม่ น้องชาย และตัวหนูเอง คุณพ่อเป็นวิศวกร ส่วนคุณแม่เป็นพยาบาล หนูภูมิใจในทั้งสองคนมาก เพราะท่านช่วยเหลือคนอื่นในแบบที่ต่างกัน น้องชายหนูอายุหกขวบ เพิ่งเริ่มเรียน และชอบให้หนูช่วยทำการบ้าน บางครั้งก็สนุกค่ะ แต่บางครั้งก็เหนื่อยเหมือนกัน
At school, my favorite subjects are English, science, and art. I love learning English. It helps me connect with people all around the world. Science is exciting. I love learning about animals, the human body, and stars in the sky. And art? Oh, I love drawing and painting so much. I usually draw animals, cute cartoons, and beautiful nature scenes.
วิชาที่หนูชอบที่สุดในโรงเรียน คือ ภาษาอังกฤษ วิทยาศาสตร์ และศิลปะ หนูชอบภาษาอังกฤษ เพราะชอบเรียนรู้คำใหม่ๆ และรู้สึกเหมือนได้พูดคุยกับคนจากทั่วโลก วิทยาศาสตร์สนุก เพราะเราได้เรียนรู้สิ่งที่อยู่รอบตัว โดยเฉพาะสัตว์ พืช และดวงดาว ส่วนศิลปะ หนูชอบมาก เพราะหนูชอบวาดรูป โดยเฉพาะภาพสัตว์ การ์ตูน หรือธรรมชาติค่ะ
After school, I enjoy many hobbies. I love reading, especially fantasy stories like Harry Potter. I've read all the books more than once. I also love listening to music, dancing, and helping my mom cook. So far, I can make fried rice, pad thai, and even green curry. Yum! นอกจากเรื่องเรียนแล้ว หนูยังมีงานอดิเรกหลายอย่าง หนูชอบอ่านหนังสือ โดยเฉพาะนิยายแฟนตาซีและผจญภัย หนังสือที่หนูชอบที่สุดคือชุดแฮร์รี่พอตเตอร์ หนูอ่านมาหลายรอบแล้วค่ะ หนูก็ชอบฟังเพลง เต้น และช่วยคุณแม่ทำอาหารไทยบ้าง หนูทำข้าวผัด ผัดไทย และแกงเขียวหวานไปแล้วค่ะ อร่อยมาก
As for my dream, I want to become a veterinarian when I grow up because I really love animals. I have two cats, Milo and Mimi. They're part of our family. I want to help sick animals, take care of them, and make them feel better. That's why I'm trying to study hard in science and biology.
ความฝันของหนูในอนาคตก็คือ อยากเป็นสัตวแพทย์ เพราะหนูรักสัตว์มากค่ะ หนูมีแมวสองตัว ชื่อไมโลกับมิมี่ เหมือนเป็นสมาชิกในครอบครัวเลย หนูอยากช่วยดูแลสัตว์ที่เจ็บป่วย และนั่นคือเหตุผลที่หนูตั้งใจเรียนวิทยาศาสตร์ให้ดี
I'm a bit shy when speaking in front of people, but I believe that confidence comes with practice, and it's okay to make mistakes because mistakes help us grow, right?
บางครั้งหนูก็รู้สึกเขินอายเวลาต้องพูดหน้าห้อง หรือเจอคนใหม่ๆ แต่หนูก็เชื่อว่าถ้าฝึกฝนบ่อยๆ จะทำให้มั่นใจมากขึ้น หนูมักบอกตัวเองเสมอว่า ไม่เป็นไรถ้าผิดพลาด เพราะความผิดพลาดคือครูที่ดีที่สุด
I'm also very curious. I love asking questions and learning new things. I believe learning should be fun and full of wonder. Every day, I try my best to be a good student, a kind friend, and a caring daughter. I help my classmates when they need it, and I always try to be polite and say thank you and sorry.
หนูเป็นคนชอบตั้งคำถาม และชอบเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หนูคิดว่าการเรียนรู้ควรจะสนุกและน่าตื่นเต้น หนูพยายามเป็นนักเรียนที่ดี เพื่อนที่ดี และลูกที่ดี หนูช่วยเพื่อนๆเวลามีปัญหา และพูดคำว่า ขอบคุณ กับขอโทษ ให้ติดปาก
There's one more thing I truly believe in: kindness. I believe that if we treat each other with kindness and respect, the world will be a much better place. So I try to smile, help out, and make others feel welcome.
สุดท้ายที่หนูอยากฝากคือ หนูเชื่อในความเมตตาค่ะ หนูเชื่อว่าถ้าเราปฏิบัติต่อกันด้วยความเคารพและเมตตา โลกจะน่าอยู่ขึ้น หนูยิ้มให้คนรอบข้าง ช่วยเหลือผู้อื่น และทำให้คนรู้สึกอบอุ่นใจ
So that's me, Lisa, a cheerful, curious, and hardworking girl from Thailand. I really hope we can be friends and learn a lot together this year. Thank you so much for listening to my story.
นี่แหละค่ะ คือตัวตนของหนู เด็กหญิงที่ร่าเริง ช่างสงสัย และขยัน หนูหวังว่าเราจะเป็นเพื่อนกัน และได้เรียนรู้อะไรใหม่ ๆ ด้วยกันในปีนี้ ขอบคุณที่รับฟังเรื่องของหนูนะคะ